เรื่องนี้ก็นึกถึงพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกันนะเพราะมันก็เขย่ากันไปเขย่ากันมาลามไปที่พรรคประชาธิปัตย์นะครับปมว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีการปรับอะไรภายในพรรคตัวเองหรือเปล่าเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับทางหัวหน้าพรรคเองนะครับก็มีการบอกว่าให้เลขาธิการพรรคไปนัดมานะนัดวันมาประชุมเคลียร์กันหน่อยครับประชุมใหญ่กันเลยนะฮะเรื่องนี้ครับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับกล่าวถึงที่กรณีที่สสเนี่ยเรียกร้องให้ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลแล้วก็ยื่นหนังสือนะครับขอเปิดประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อขอมติว่าเรื่องนี้ได้มอบ
อืม ค่ะ
หมายให้เลขาธิการพรรคนะครับไปดำเนินการแล้วแล้วก็ยืนยันว่าการเข้าร่วมรัฐบาลนะครับเป็นมติพรรคไม่ใช่หัวหน้าพรรคจะเข้าร่วมแล้วมาเป็นได้ดังนั้นถ้าจะถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลก็ต้องเป็นมติพรรคเช่นกันส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับที่ได้มีการโต้ตอบกันไปมานะครับระหว่างนายกรัฐมนตรีที่ได้ออกมาพูดในทำนองที่ว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์จะถอนก็ถอนไปสิก็บอกว่านายกก็ได้ขอโทษไปแล้วซึ่งทุกอย่างก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วในตัวเราจึงไม่ขอพูดอะไรอีกไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
แล้วครับ ผมก็เป็นผู้ใหญ่พอนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าที่ท่าน ให้สัมภาษณ์ไปมันก็มีความชัดเจนแล้วครับ นะครับก็ต้องให้เกียรติท่านนะครับแล้วก็ คำตอบของท่านเนี่ยผมคิดว่ามันมีความชัดเจนสมบูรณ์ในตัวของมันทั้งหมดอยู่แล้ว ช่วงที่มาแถลงในช่วงบ่ายนะครับเพราะนั้นก็ยอมรับ แล้วก็ถือว่าท่านให้เกียรติท่าน เราต้องให้เกียรติท่านนะครับท่านผู้ชัดแล้วครับผมไม่มีความเห็นอะไรเพิ่มเติม
ส่วนจะมีการปรับเปลี่ยนครม.หรือไม่นั้นนะครับนายจุรินทร์ก็บอกว่าเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีและขณะนี้ยังไม่รับสัญญาณใดๆจากนายกรัฐมนตรีหรือว่าพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ส่วนถ้าหากมีการปรับครม.จริงนะครับจะต้องเกลี่ยเก้าอี้รัฐมนตรีของพรรคหรือไม่นายจุรินทร์ก็บอกว่าต้องใช้ความเห็นของกรรมการบริหารพรรคและก็สสภายในพรรคไม่ใช่คนใดคนหนึ่งจะมีอำนาจตัดสินใจได้ส่วนตัวจึงยังไม่สามารถตอบได้เพราะขึ้นอยู่กับที่ประชุมร่วมครับ
ปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงคณะรัฐมนตรีอย่างไรผมก็เรียนชัดแล้วเมื่อสักครู่ว่าก็ต้องเริ่มต้นจากท่านนายก และก็พรรคแกนนำรัฐบาลท่านประสงค์จะทำอย่างไรก็แจ้งให้ทราบ พรรคก็จะกลับไปพิจารณาผมยังไม่สามารถตอบได้เพราะมันต้องขึ้นอยู่กับที่ประชุมร่วมจะเป็นผู้พิจารณานะครับแต่ว่าจนถึงวันนี้สัญญาณปรับครม.ผมยังไม่ได้รับนะครับอย่างน้อยถ้ามีเนี่ย อาจจะมาสองทางต้องเริ่มต้นจากสองทางเช่นทางใดทางหนึ่งก็ได้เช่นท่านนายกแจ้งให้ทราบหรือพลังประชารัฐ ในฐานะเป็นแกนตั้ง
ทีนี้ก็ต้องไปตามความเคลื่อนไหวของคุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ด้วยซึ่งเป็นคนพิมพ์
ครับ
คำที่เป็นไฮไลท์นะคะที่บอกว่าพายเรือให้โจรนั่งเนี่ยบอกไม่ได้จะไปพายเรือให้โจรนั่งไม่ได้แล้วเนี่ย
ครับ
คุณพนิษฐ์ก็บอกว่าประเด็นเหล่านี้ยังไม่ถึงขั้นที่คุณจุรินทร์จะต้องออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพราะก็เพิ่งเป็นมาไม่ถึงปีนะคะผ่านมา 8-9 เดือนยังบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมไปถึงรัฐมนตรีของพรรคทุกคนยังทำงานเต็มที่ควรให้คุณจุรินทร์ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมก่อนวาระหัวหน้าพรรคยังมีวาระอีกหลายปีจึงควรให้บริหารไปก่อนมั่นใจว่าคุณจุรินทร์จะพาพรรคผ่านความขัดแย้งไปได้ที่ผ่านมาอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ทุกคนยึดเรื่องความซื่อสัตย์และสุจริตเป็นหลักหากมีอะไรไปเกี่ยวโยงกับการทุจริตเอาผลประโยชน์ของประชาชนจึงไม่ใช่เฉพาะเรื่องของร้อยเอกธรรมนัสไม่ว่าจะเป็นใครในครม.มีพฤติกรรมแบบนี้เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องดำเนินการเราไม่มีวันพายเรือให้โจรนั่งเพราะเราไม่มีผลประโยชน์
แล้วก็เรื่องมติพรรคนะครับให้เราโหวตไว้วางใจร้อยเอกธรรมนัสเป็นเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้มันมากกว่านั้นเป็นเรื่องของการเอาเปรียบประชาชนกักตุนหน้ากากที่ต้องมีการสอบสวนต่อไปและรัฐมนตรีพาณิชย์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต้องเข้าไปดูถ้าเรื่องนี้ชัดเจนแล้วก็ตอบสังคมได้ก็เชื่อว่าเรายังจะสามารถร่วมรัฐบาลต่อไปแต่ถ้าเกิดมีปัญหาพบสิ่งไม่ถูกต้องโดยเฉพาะไปเกี่ยวข้องกับคนในรัฐบาลประชาธิปัตย์จะต้องมีการพูดคุยกันว่าจะดำเนินการบริหารประเทศต่อไปหรือไม่นะครับทีนี้เมื่อถามว่าหากยังมีร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยร่วมรัฐบาลต่อไปพรรคประชาธิปัตย์จะมีความชัดเจนอย่างไรนายพินิจก็ตอบนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็มีมาตรฐานของเราโดยเฉพาะเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตและก็ไม่มีการคอร์รัปชันถ้ามีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นภายในพรรคนะครับจะต้องกำหนดท่าทีที่ชัดเจนและก็ตัดสินใจอีกครั้งซึ่งเป็นเรื่องของผู้บริหารพรรคโดยมีสสของพรรคนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งด้วยเพื่อให้ข้อมูลแล้วก็การร่วมตัดสินใจนะครับว่าจะเดินหน้าอย่างไรกันต่อไปครับ
ค่ะ คุณเทพไทยเองนะคะก็ออกมาพูดถึงการให้ความเห็นบอกว่าเป็นหน้าที่ของนายกโดยตรงแหละเรื่องของการปรับครม.
ครับ
แต่เรื่องของการวิจารณ์ความเหมาะสมในตัวบุคคลของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้มันเป็นการแสดงความคิดเห็นและยืนยันว่าตนเองและในพรรคแสดงความเห็นด้วยความหวังดีและบริสุทธิ์ใจฟังชัดๆจากคุณเทพไทยค่ะ
สิ่งที่พวกผมเคลื่อนไหวอยู่ ส่วนตัวผมคิดว่าผมเคลื่อนไหว ไม่ได้เพื่อตัวเอง ไม่ได้เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าเพื่ออุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์10 ข้อ โดยส่วนตัวประกาศชัดนะครับว่า ผมเนี่ยไม่ต้องการที่จะเป็นรัฐมนตรีร่วมกับรัฐบาลชุดนี้อย่างแน่นอน และก็ไม่หวังตำแหน่งใด ๆ เพราะว่าแม้แต่ตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎร ส่วนตัวผมก็ปฏิเสธมาแล้ว
ช่วงท้ายครับนายเทพไทยก็ยังขอบคุณนายกที่ถอนคำพูดไล่พรรคประชาธิปัตย์ให้ถอนตัวในการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะกระทบต่อความรู้สึกของสมาชิกพรรคบ้างนะครับแต่เมื่อยอมรับว่าเป็นคนปากไวแล้วก็ออกมาขอโทษก็สามารถให้อภัยกันได้เพราะถือว่าเป็นเรื่องแค่นี้ก็ขอกันกินอย่างมากกว่านะฮะ
อืม